นักรบที่ไม่มีวันยอมแพ้ Celestial Warrior ครับ รถ A คันใหม่ล่าสุด ใช้ตั๋วม่วงครับหลอดไฟม่วง ประเด็นเลยก็คือมันใช้ตั๋ว S ในการเปิดครับ ก็คือตั๋วฟรีที่เราเก็บกันทุกวันนี่แหละ ใครเหลือครับ ก็ดูคลิปนี้เป็นการตัดสินใจได้ ผมเสียไปแล้วเซตหนึ่งนะครับ 2 เซตแล้วกัน เพราะว่าเซตแรกผมมีอยู่แล้วนะ อุ้ย เซตที่ 3 ครับ มาเถอะ โอ้โห จบใน 3 ได้หรือไม่ อุ้ยใช้ตัว S ก็ยังเกลือเนี่ย โอ้โห อย่าบอกนะว่านี้ไม่ได้เลยสักกัน บ้า บ้าบอมาก เซตที่ 4 ครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้โห เซตที่ 5 ครับ มาเถอะ แต่มันก้าวมานิดเดียว ผมตีว่า 8 แล้วกัน 8 ใช้ 12800 นะครับ คูณ 8 ใช้ไปประมาณ 102,400 คูปอง S นะครับ แต่ถ้ามันหารนับเป็นเพชรอะมันจะหาร 10 ไปนะครับผม การว่าเมื่อกี้หมดไป 10,000 เพชรด้วยกันนะครับ ได้มารถคันนี้แม่งแพงกว่า SPX อีกครับผม <laughs> อย่าไปเอาเพชรซื้อนะมันเปลืองเกิน มาดู skill ครับ เมื่อตกอันดับจากที่ 1 ครั้งแรกในโตและ mini boost บวก 6% หากตกอันดับนานกว่า 8 วินาที power เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า แล้วก็หลังจากขึ้นกลับเป็นที่ 1 เนี่ย skill จะสิ้นสุดลงภายใน 2 วินาทีนะครับสำหรับสายการอัพรถนะครับ นี่เลย ขวาล้วนนะครับผม คันนี้ถ้านับตาม ranking patch เรานะครับ อยู่อันดับที่ 30 เหนือข้างบนเนี่ยคือ Ice Emperor นะครับ แล้วก็รถ Speed Pass ซุนหงอคง เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้สาย racing ไง มันสาย racing ไว้ลง rank เฉยๆครับ ว่า skill มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับการเล่นคนเดียวทำเวลา CW 308.4 ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะ
นะครับหลังจากที่ลองเล่นมาสักพักหนึ่งนะครับผมขอแบ่งหมวดของ status รถเนี่ยจากในกราฟในเกมนะผมขอแบ่งออกเป็น 4 หมวดหลักๆ ก็คือการเลี้ยวเรียง boost ความเร็วแล้วก็การเก็บ N tank นะครับมาเริ่มที่อันแรกนะครับการเลี้ยวถือว่าเลี้ยวได้ค่อนข้างดีนะปกติมากๆนี่ครับปรับตัวไม่ได้เยอะเลยกับความเร็วที่ให้มาถึง 308.4 นะครับคือ max speed ของตัว top rank อ่ะอยู่ที่ 309 นะครับไม่มีเกิน 310 อาจจะมีบ้างแต่น้อยน้อยคันมากๆนะครับไอ้308.4 309มันต่างกันไม่เยอะ แต่ว่าด้วยความที่ skill ของเจ้าตัวรถนะครับมันเป็นเรื่องของการตามหลังที่ 1 ก็คือต้องเล่นแบบ multiplayer หรือว่าเล่นกับผู้คนนะครับมันถึงจะได้ความเร็วที่เพิ่มขึ้น แต่ว่ารถคันอื่นเนี่ยมันไม่จำเป็น ก็คือรถคันอื่นมันสามารถได้ความเร็วที่มากขึ้นจาก skill ของตัวรถได้เลยนะครับมันก็เลยเป็นข้อเสีย ข้อเสียของคันนี้เลยนะครับมันไม่ใช่รถที่ไว้ตามเก็บ record ตามด่านต่างๆนะครับเรื่องของ End Tank เก็บยากเก็บง่ายเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นภาพแต่ว่าบางครั้งถ้าลายตรงนั้นแล้วมันต้องใช้1 End Tank แล้วเราเก็บไม่เต็มอย่างเงี้ยแบบว่าปิ่มเหลือปิ่มปิ่มอ่ะมันก็จะทำให้ลายด่านมันเปลี่ยนไปเลยหรือว่าเราก็ได้ทำเวลาช้าตรงนั้นไปเลยนะครับเพียงแค่เสี้ยวเล็กๆที่มันเก็บไม่เต็มเนี่ยผมก็เลยดันกราฟสุดเลยนะ <laughs> มันอาจจะดูเวอร์ไปหน่อยแต่คือมันเก็บได้แต่คือถึงเก็บได้แต่มันเก็บไม่เต็มมันก็ค่าเท่ากันครับก็คือไม่เต็มเท่าไหนมันก็คือไม่เต็มนะครับสำหรับ ranking นะครับรถคันนี้อยู่ที่ 30 ของเซิร์ฟนะ patch ตอนนี้นะครับแต่ว่าถ้านับรถที่ใช้ตั๋วคูปอง S เนี่ยน่าจะเป็นที่1เลยนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ด้วยความที่สายฟรีมันสามารถจับต้องได้เนี่ยมันทำให้รถคันนี้ดูมีมูลค่าขึ้นมาเลยนะครับเห็นมีคนขอมาเยอะมากบอกว่าพี่ครับขอรถที่ไม่ได้ SPX หน่อยนะครับพี่ <laughs> ผมเข้าใจอยู่นะรถมันโกงมากเอามาดูลายวิ่งธรรมดากันดีกว่า ถามว่ามันห่างกับรถ A SPX ขนาดไหน SPX ผมทำได้ 1.11 นะครับก็คือห่างกัน2วิโดยประมาณนะครับแต่ด้วยความถ้าเราไม่มีความจริงๆเราอยากขับรถ A สูงๆทำยังไงนะครับก็คือนึกภาพในหัวนะครับทดเวลาไปบวก2วินาทีนะเพราะฉะนั้นก็ได้รถ A แล้วนะผมไม่ต้องคิดมากครับเกมรถแข่งไงบ้าแข่งกับตัวเองดีครับ
วันนี้เราไปลงแรงก่อนเลยแล้วกัน <laughs> มาแบบไม่ได้บอก ผมซ้อมอยู่ด่านเดียวด่านใหม่ล่าสุดนะครับ ถ้าเล่นไม่ดีก็ขออภัยเฮ้ยมีคนมีเหมือนเราด้วยนี่หว่า พี่น้อย ผมว่ารถมันทรงๆกับรถ A แจกฟรีเลย <laughs> ผมต่อให้ก่อนแล้วกัน8วิใช่ป่ะ โอเคไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่หรอ มาแล้ว8วิเห็น skill ขึ้นข้างบนน่าจะใช่นะครับน่าจะหมายถึงว่า8วิ ไปครับทันหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าต้องไปเท่านั้นนะครับอย่าหยุดโอ้โห รถเป๋เลย เฮ้ย ที่หนึ่งไปไหนเนี่ยอย่าทิ้งมากอย่าทิ้งห่างมาก โอ้โหมาครับรถอย่างแรง เฮฟวี่เบรก ตามติดมาแล้วครับเห็นแล้วข้างหน้า2คัน มาแล้วนะมาแล้วนะ เข้าไปก่อนแล้วนะ คราวนี้ไม่พลาดครับ โหเรียบร้อยหรือเปล่า มาอย่างเร็ว โอ้ย โอ้ย เต่ามาก พลาดนิดหน่อย แต่ก็ยังที่หนึ่งอยู่นะ โอ้โห